นามาจากจังหวัดอุบลค่ะ เนี่ยนะคะ สดๆเลยนะคะ ไม่มีสารมีพิษเลยนะคะ กบท้องนานะคะ แล้วเราก็ให้เขามาแบ่งเป็นท่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ตัดแบ่งเป็นท่อนๆ เออก็แยก ถ้าถ้าเผื่อชิ้นใหญ่มันก็ไม่ดี เอามาผัดเผ็ดมาแกงแค เอา ยังไงก็ได้นะคะป้าน้องไม่ค่อยชอบชอบทอดค่ะ เนี่ยเราก็เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ ก็หมัก ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดหน่อยค่ะ นะคะหมักเราคลุกทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาที แล้วค่อยใส่ถุง เก็บ กดแบนๆเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะตัดเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ก็เอาเอาแป้ง ข้าวโพดโรยค่ะ แล้วเอาเกลือใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเกลือใส่ลงไป เพื่อที่จะมาให้ไม่ให้เขาคาวนะคะคลุกไว้ เพื่อไม่ให้เขาคาวค่ะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นคาว นะคะคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่น้ำปลาไป นิดหน่อย พอให้เขาเค็ม อย่ามากนะคะ แล้วน้ำมันหอยหน่อย แล้วก็คลุกไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกไว้นะคะ มีรากผักชีใส่รากผัก มีสามเกลอใส่สามเกลอก็ใส่สามเกลอไปหน่อยคลุกไว้นะคะ
สามเกลอไปหน่อย โรยให้เข้ากัน
คลุกพริกไทยใส่ไปหน่อยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ
คลุกให้เข้า
คลุกหมักเครื่องไว้นะคะ เออ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสัก สองสามนาทีแล้วก็มาพลิกข้างกลับนะคะ เพื่อให้เครื่องเข้าทั่วถึงค่ะ นะคะ เดี๋ยวนี้ป้าน้องทำอะไรเนี่ยป้าน้องจะไม่เอาเนื้อสดๆเขาทำค่ะ ต้องหมักเครื่องให้เขาเข้าเนื้อก่อน มันจะอร่อยค่ะ เอาเนื้อสดๆ เวลาเราทำไปแล้วเนี่ย เนื้อข้างนอก เอ้น้ำข้างนอกเนี่ยเข้มข้น แต่ข้างในเนี่ยมันจืดนะคะ มันก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควรเนี่ยค่ะ ก็ทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ย พลิกไปพลิกมา สัก เอ่อ สิบยี่สิบนาทีนะคะ แล้วถ้าเผื่อจะให้มันเนื้อมันไม่กระด้างนิ่มนะคะ เดี๋ยวก็เอาน้ำเปล่าเนี่ย ใส่ลงไปคลุกหน่อยค่ะ มันจะทำให้เนื้อนิ่มได้สัก สิบนาที เอาน้ำเปล่าเนี่ยใส่ไปสัก พอสมควรค่ะ ก็ดูเอานะคะ เนี่ยแล้วก็คลุก เคล้าให้มันเข้ากัน จนน้ำเนี่ยแห้งนะคะ แล้วเนื้อเขาจะนิ่มนะคะ เนื้อเขาจะไม่กระด้างค่ะ ค่ะแล้วก็คลุกไปคลุกไป ให้เขาเข้าเนื้อจนกระทั่ง เอ่อขยำ หรือคลุกเนี่ย ถ้าเผื่อจะให้เข้าเนื้อก็ใส่ถุงมือขยำเลยค่ะ แล้วเขาจะเข้าดีมาก เนี่ยค่ะจนน้ำแห้งไปนะคะแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ก็คอยกลับ อีกสัก สิบนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใส่ถุงไว้หรือจะไปทำอาหารก็ทำนะคะ ฉะนั้น อันนี้คือวิธีหมักเนื้อหมู หรือปลาเนี่ยให้เขานิ่มนะคะ แล้วก็เข้าเนื้อจะได้มาทำมาปรุงเวลามาปรุงจะได้อร่อยค่ะไม่งั้นน้ำ น้ำเค็มแต่ว่า ในเนื้อมันจืดค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องก็ได้สูตรนี้จาก เอ่อเอ็มไพราดหน้าค่ะราดหน้าเอ็มไพค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะใส่น้ำลงไป ขอบคุณเจ้าของร้านมากค่ะที่ไม่หวงเคล็ดลับค่ะขอได้รับความขอบใจจากป้าน้องค่ะเนี่ยจะเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่ อันนี้เป็นกบนะคะเราก็หมักไว้เงี้ยค่ะแล้วเวลามาทำ เออ เราจะเอา อันนี้ป้าน้องกะว่า เออจะผัดเผ็ดค่ะ จะผัดเผ็ดเพราะลูกเขาชอบกินผัดเผ็ดป้าน้องไม่ค่อยชอบทอด ทอดของทอดเนี่ยมันกินแล้วมัน น้ำมันมันเยอะค่ะหนึ่งช้อนชาก็ สี่สิบแคลอรี่ส่วนมากป้าน้องก็จะผัดเผ็ดหรือแกงแคหรือแกงป่าอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยก็หมักทิ้งไว้ ที่หมักทิ้งไว้ก็ให้ น้ำเครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปในเนื้อ แล้วเนื้อเขาก็จะกลมกล่อมนะคะแล้วก็นิ่มจนเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ เออ ก็อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพราะตอนนี้มันมันเยอะหน่อยแล้วก็เก็บใส่ถุงแล้วก็ตบให้มันแบนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งเอาไว้ข้างนอกอีกสัก พักหนึ่งแล้วค่อยไปใส่ฟรีซนะคะ ตอนนี้ที่มันน้ำเครื่องปรุงมันเหลือติดอ่างเนี่ย เราก็ใช้สเปตูล่าเนี่ยขูดค่ะเขาจะ จะ เขาจะกดไปเขาจะแนบกับพื้นนะคะ ใช้มือมันก็ไม่ไม่เหมือนเขานั่นนะคะเนี่ยเขาเรียกสเปตูล่าค่ะที่ปาดพูดง่ายๆแล้วเดี๋ยวก็เอาน้ำไปใส่ได้อย่างดีค่ะก็เอาน้ำไปใส่ถุงไว้นะคะใส่ถุงเนี่ยไม่ต้องเท่ากันนะคะมากน้อย เพราะเวลาเราใช้เนี่ยถ้าเผื่อเราเอามา มาผัด ผัดขี้เมา หรือจะเอามาแกงเนี่ย มันก็ใช้จำนวนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเผื่อเอามาผัดขี้เมานี่มันก็ต้องเนื้อเยอะมันก็ใส่ถุงเล็กถุงใหญ่ ก็แล้วแต่นะคะไม่ต้องเท่ากันแล้วก็หมักไว้ข้างนอกอีก สัก ไม่เกินชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้นานหมักไว้ข้างนอกนี่ไม่เกินชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เออ มันอาจจะมีกลิ่นเหม็นได้นะคะ แล้วก็เอาเก็บเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ จะใช้อะไรก็ออกมาใช้นะคะ ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าหมู เนื้อไก่ กุ้ง ปลา ปลาหมึก หมักได้หมดเลยนะคะ ป้าน้องจะทำแกงป่าหรือหมูชมวง ป้าน้องก็หมักเครื่องเนี่ยค่ะ ทิ้งไว้คืนหนึ่งอย่างน้อย รีบจริงๆก็เป็นชั่วโมง นี่เป็นวิธีถนอม อาหารอย่างหนึ่ง เราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ร้านไหนเขาทำอะไรอร่อยเนี่ยป้าน้องจะไปไปยืนดูเฉยเลย ที่ท่าใหม่ที่จันทบุรีอ่ะเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่เจ้าหนึ่ง ป้าน้องก็ไปยืนดูเขา มันทำยังไงนะทำไมมันอร่อยจังเลย เจ้าของเขาก็ดีนะคะ เขาก็ไม่ว่าอะไร แล้วบางทีเราเราเรากินไปชามหนึ่งอร่อยสั่งอีกชามหนึ่งเขาบอกคุณคุณ คุณกินชามนั้นให้หมดก่อนแล้วคุณก็ คุณคุณคุณ คุณกินชามนั้นให้หมดก่อนแล้วคุณค่อยสั่ง ปรากฏว่าใช่เขาให้มาเยอะมาก ถ้าเผื่อเราสั่งมาสองชามเราก็กินไม่หมด นี่คือวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปเข้าช่องฟรีซได้แล้วค่ะ เวลาจะใช้ก็เอาออกมา วางไว้ช่องรอ หรือเอาใส่ กระมังหรืออะไรไว้นะคะ เอาออกมาเท่าที่ใช้นะคะ เอาออกมาแล้วรีบใช้ค่ะ เอาออกมาแล้วมา ลืมไว้ข้างนอก เดี๋ยวมันก็จะมีกลิ่นค่ะ